เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่ถักสายป้าถักสายไปนี่นะคะ ถักสายรอบ ถักวนไปสายทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สายสี่แถวนะคะ จริงๆเป็นสามแถวแล้วก็มาเก็บด้านในอีกรอบหนึ่งค่ะ เก็บด้านในตรงเนี้ย อีกรอบหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งเก็บด้านในเสร็จก็ถักโซ่ไว้สำหรับติดกระดุมนิดนึงแบบนี้ นี่ ความกว้างก็ สำหรับใส่ iPad ได้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ป้าชอบแบบใหญ่ๆ เพราะว่าป้าสมบัติเยอะ แต่ว่าใบนี้ยังไม่มีเจ้าของหรอก นี่นะคะ ความกว้างก้น สิบสอง นิ้วค่ะ ก้น สิบสอง นิ้ว กว้างก้น กว้าง ห้า นิ้วค่ะ ยาว สิบสอง นิ้ว กว้าง ห้า ยาว สิบสอง สูง สูงไม่เยอะเพราะว่าเป็นลายนอนนะคะ ใส่ iPad ลายนอน ใส่ได้เต็มพอดีก็ปิดกระเป๋าเลย เจ็ดครึ่งค่ะ เจ็ดนิ้วครึ่ง สูง เจ็ดนิ้วครึ่ง ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รายละเอียดนะคะ มีคนถามเข้ามาเยอะเลยในคอมเมนต์นะคะว่าใช้ไหมอะไรใช้ยังไงนะคะ เป็นไหมพรมนะคะ เป็นไหมพรมที่ดามด้วยเชือกฟางนะคะ สำหรับเชือกที่ดามเนี่ย แล้วแต่ใครมีอันไหนสะดวกอันไหนก็ใช้อันนั้นนะคะ พอดีป้ามีไหมพรม เออ ป้ามีเชือกฟางเยอะ เพราะว่าป้าขายไหมพรมอยู่แล้ว เวลาเขาส่งไหมพรมมาเป็นมัดๆนะคะ เขาก็จะเอาเชือกฟางมัดมา พอเราขายไหมพรมไปมันก็จะเหลือแต่เชือกฟางเต็มไปหมดเลย ป้าก็เก็บใส่ถุงใส่ถุงไว้ได้ถุงใหญ่ถุงนึงอะค่ะ ป้าก็เลยคิด เอ๊ะ ทำอะไรดีเนาะ ก็เอามาทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทำพรมเช็ดเท้าก็ทำได้ เดี๋ยวจะทำพรมเช็ดเท้าด้วยนะคะ ก็เป็นเศษเชือกฟางแล้วก็เศษไหมพรม ไหมพรมจะใช้สี่เส้น ไหมของป้าเป็นไหมเส้นเล็กสามพายนะคะ สองเส้นเนี่ยเท่าเทียบเท่าไหมสี่พายเส้นหนึ่งนะคะของป้า ป้าใช้สี่เส้นมันก็เทียบเท่าไหมสี่พายสองเส้นค่ะ ถ้าใครมีเศษไหมที่เป็นไหมสี่พายนะคะ ก็ใช้สองเส้น อย่าลืมดึงยืดด้วยนะคะ ถ้าเราจะถักกระเป๋านะ ดึงยืดให้ไหมมันมันคลายตัวก่อน พอเวลาเราใช้ไปกระเป๋ามันจะไม่ยืดต่อค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอบคำถามด้วยนะคะ สำหรับคนที่สงสัยนะ ว่าใช้ไหมอะไรไปก็ประมาณนี้นะคะ ใช้เข็มเบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ชิ้นหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ